ครับในคลิปก่อนหน้านะครับเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่ากระบวนการวางแผนการเงินหกขั้นตอนคร่าวๆเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะได้พูดถึงว่า แล้วการที่คนคนหนึ่งนะครับจะประสบความสำเร็จทางการเงิน หรือ financial success เนี่ย คนคนนั้นต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างนะครับผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ก็ลองดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเบสิกที่สุดก็คือ เรื่องปากท้องนะครับ รายรับใช่ไหมครับรายจ่ายเนี่ยต้องมีการบริหารให้ดีซะก่อนนะครับคือการที่จะมี การไปวางแผนการเงินให้เกิดความมั่งคั่งเกิดฐานะการเงินที่ดีขึ้นเนี่ยอย่างน้อยรายได้ก็ควรจะมากกว่ารายจ่ายนะครับ ขั้นตอนตรงนี้เนี่ย action ที่ทำนะครับ action ที่เราจะทำเนี่ย สิ่งที่ทำก็คืออย่างอย่างแรกเลยก็คือต้อง ทำงานใช่ไหมครับเพื่อให้มันมีรายได้เข้ามานะครับ ทำงานสร้างรายได้ ในขณะเดียวกันมันก็จะต้องมีการ ควบคุม รายจ่ายนะครับ ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยสิ่งที่จะมาช่วยได้นะครับก็คือเรื่องของการทำบัญชี รายรับรายจ่ายนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งเบสิกเบื้องต้นเลยนะครับ จริงๆการทำบัญชีเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นภาพนะครับ เห็นภาพทั้งหมดว่าเอ๊ะเรามีเงินไหลเข้าไหลออกเท่าไหร่นะครับมีฐานะทางการเงินในปัจจุบันเป็นยังไง แล้วก็จะทำเป็นขั้นต้นๆนะครับเป็นก้าวแรกของการ จะประสบความสำเร็จทางการเงิน แต่ในขั้นต่อไปเนี่ย ส่วนใหญ่คนก็มักจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมีเงินเหลือแล้วนะก็เอาเงินไปลงทุนได้เลยนะครับเอาเงินไป ออมไปฝากไปลงทุนซื้อหุ้นซื้อกองทุนให้มันได้ผลตอบแทน แต่ตรงนั้นเนี่ยจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าเราลัดไปลงทุนเลยนะครับ ขอให้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราลัดไปลงทุนเลย ตรงนี้เป็นเรื่องเป็นแกนเวลานะครับ ตรงนี้เป็นมูลค่าเงินลงทุน เห็นว่าถ้าเราไปลงทุนนะครับ เราก็คาดหวังเส้นประเนี่ยคือเส้นที่เราคาดหวังนะครับว่า เงินลงทุนเนี่ยเราจะให้มันโตไปอย่างนี้นะนะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ย เส้นสีเขียวนะครับคือเส้นที่เราลงทุนจริงเราก็ลงทุนไปนะครับ ระหว่างทางปรากฏว่า มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ เช่นเราประสบอุบัติเหตุนะครับหรือพ่อแม่ต้องการใช้เงินกระทันหันขอความช่วยเหลือจากเรานะครับ หรืออยู่ดีมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมีเพลิงไหม้นะครับเราต้อง หรือตกงานนะครับ มีเหตุให้ออกจากงานเนี่ย จะเห็นว่าพวกนี้มันเป็นเหตุการณ์เป็นความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดก็คือเราอาจจะต้องถอนเงินลงทุนทั้งหมดนะครับ หรือบางส่วนเนี่ย เอามาใช้ตรงนั้นนะครับ แทนที่เราจะทำได้ตามแผนมันก็ไม่ได้นะครับ ณ วันหนึ่งที่เราต้องมาลงทุนอีกครั้งนะครับ ดูเส้นสีเขียว เราก็ต้องเริ่มเก็บใหม่อีกครั้ง จะเห็นว่าการมาเก็บเงินใหม่อีกครั้งเนี่ย สุดท้ายนะครับ มันทำให้เป้าหมาย ที่เราคาดไว้เนี่ยว่าอยากจะได้นะครับ มันทำไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ มันมีส่วนต่างตรงนี้ เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้วางแผนให้ดีซะก่อนนะครับ ดังนั้นก่อนจะไปถึงขั้นตอนที่จะไปลงทุนจะไปขยายผลเงินเนี่ย คือขั้นตอนนี้นะครับ มันต้องผ่านขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญกว่าก่อน ขั้นตอนนั้นคือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ การบริหารความเสี่ยงทำได้ยังไง ผมขอแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกที่สุดเนี่ยคือการต้องมี เรื่องของเงินสำรองที่เพียงพอก่อนนะครับ เงินสำรองที่เพียงพอเนี่ย ตามหลักสูตร ซี เอฟ พี หรือหลักสูตรวางแผนการเงินเนี่ยที่เขารับแนะนำกันนะครับ ก็คือสัก สามถึงหก เดือน ของรายจ่ายนะครับ เรามีรายจ่ายเดือนละเท่าไหร่เนี่ย เช่นเดือนละหมื่นนะครับ ก็ควรจะมีเงินสำรองเนี่ยสัก สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะครับ เลขสาม เลขหกเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอาชีพของเราว่า อาชีพของเรามีความมั่นคงขนาดไหนนะครับ ถ้าอาชีพของเราไม่ค่อยมั่นคงนะครับ โอกาสที่จะตกงานสูง แล้วก็หางานใหม่ได้ยากเนี่ย การที่จะมีเงินเก็บไว้สักหกเดือนเนี่ย เพื่อที่ว่าระหว่างทางนะครับ การหางานใช้เวลา ห้าหก เดือนเนี่ย เราจะยังมีเงินพอใช้ ไม่ต้อง ไปหายืมไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับ แต่ถ้าอาชีพเรามั่นคงหน่อยนะครับ เราดูโอ้โอกาสจะตกงานมีน้อยนะครับ หรือว่าตกงานแล้วเนี่ยหางานใหม่ง่ายมาก การที่จะใช้ตัวเลขสามเดือนเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่เหมาะนะครับ เงินตัวนี้เป็นเงินก้นถุงเก็บไว้ในที่ปลอดภัยเลยนะครับ สำคัญมาก มันจะช่วยแก้ปัญหา ตัวนี้ได้ส่วนหนึ่งได้เปราะหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นกระบวนการป้องกันความเสี่ยง บริหารความเสี่ยงก็คือเรื่องของการทำประกันภัยนะครับ ก็ขอแยกเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือส่วนของชีวิต แล้วก็ส่วนของ ทรัพย์สิน หรือที่เรามักจะเรียกว่าประกันวินาศภัยนะครับ ทำเพื่อว่าอะไร เพื่อที่ว่า เราต้องการจะโอนความเสี่ยงนะครับ โอนความเสี่ยงออกจากสองอย่างนี้ เวลาที่เกิดปัญหานะครับ อยากจะมีคนมาช่วยชดใช้นะครับ ก็คือต้องใช้ กรมธรรม์หรือประกันทั้งชีวิตทั้งวินาศภัยเนี่ยมาช่วยนะครับ ง่ายๆก็อย่างเช่นเรามีรถยนต์นะครับ เราซื้อรถมาเราไม่อยาก จะมารับความเสี่ยงเวลาที่เราไปประสบอุบัติเหตุใช่ไหมครับเราก็ไปซื้อประกันรถเอาไว้นะครับ รถชนมีคนเคลมจ่ายค่าสินไหมให้เรานะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเบิกเงินไปเอาเงินลงทุนเรามาใช้นะครับ นี่คือประโยชน์ของการทำประกันนะครับชีวิตก็เหมือนกันนะครับ ชีวิตอาจจะขอเพิ่มถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ เกิดเราเจ็บป่วยขึ้นมาประสบอุบัติเหตุขึ้นมานะครับมีประกันไว้เนี่ยมันก็ช่วยให้เราไม่ต้องไปเอาเงินลงทุนสำหรับอนาคตมาใช้จ่ายนะครับ โอกาสที่จะเกิดปัญหาตรงนี้เนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ ผ่านขั้นนี้ไปมันถึงจะถึงขั้นที่ เป็นเรื่องของการเพิ่มพูนนะครับ เรื่องของการเพิ่มความมั่งคั่งละ การเพิ่มความมั่งคั่งเนี่ยมันก็ทำได้ด้วยการลงทุนนั่นแหละครับ แต่การลงทุนผมก็จะขอพูดถึงในสองระดับนะครับระดับแรกก็คือขั้นต้นนะครับ ควรจะลงทุน เพื่อให้บรรลุ เป้าหมายสำคัญก่อนนะครับ เป้าหมายสำคัญเช่นอะไรเช่นการวางแผนเก็บออมเพื่อการจะมีครอบครัวในอนาคตนะครับเช่นจะแต่งงานการจะซื้อบ้าน การจะเกษียณอายุนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับเราวางแผนให้ดีว่าเป้าหมายพวกนี้ต้องลงทุนเท่าไหร่ นะครับ เงินส่วนเกินจากนั้นเนี่ยเราสามารถเอามาลงทุนในแบบที่สองได้ถ้าต้องการนะครับแบบที่สองเราเรียกว่าเป็นการลงทุน แบบที่เรียกว่าเสี่ยงขึ้นนิดนึง หรือมองว่าเป็นการเก็งกำไรก็ได้นะครับ บางคนนะครับคนบางคน มีความชอบที่จะ take risk เพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับมานะครับ ยังไงซะความชอบนั้นเนี่ยทำได้นะครับแต่ขอให้มีการลงทุนเพื่อบรรลุเป้าหมายสำคัญเรียบร้อยแล้วก่อนนะครับ ค่อยเอาเงินส่วนเกิน มาเก็งกำไรนะครับอยากจะไปเก็งกำไรทองคำราคาน้ำมัน ทำได้นะครับแต่ขออย่างเดียวขอให้มีการทำส่วนแรกก่อนนะครับ พอได้ความมั่งคั่งมาเราลงทุนต่อเนื่องไปเงินเราก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมาจบที่ ขั้นตอนการส่งต่อนะครับ ส่งต่อทรัพย์สินส่งต่อความมั่งคั่งไปให้คนรุ่นหลังนะครับอาจจะเป็นลูกหลานเราหรืออาจจะเป็นองค์กรการกุศลต่างๆถ้าเราต้องการนะครับ การส่งต่อพวกนี้เนี่ยหัวใจสำคัญของมันก็อาจจะเช่น เรื่องของการจัดทำพวกมรดกนะครับทำบัญชีมรดกต่างๆทำพินัยกรรมนะครับ ส่งต่อความต้องการของเราไปใน สิ่งไปในบุคคลหรือสถานที่ ที่เราอยากนะครับอยากจะช่วยเหลือเขาอยากจะให้เขาได้รับความมั่งคั่งของเราไปนะครับ ไอ้พีระมิดแบบนี้นะครับ มันก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับ เขาก็เริ่มจาก เรื่องของประกันเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็เริ่มมาลงทุนเพื่อเป้าหมายสำคัญสำคัญนะครับ เริ่มมาจัดพอร์ต แล้วก็มีส่วนเกินเนี่ยเอามาเก็งกำไรได้บ้างนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นด้วยการทำประกันนะครับ ปิดความเสี่ยงก่อน เริ่มมาลงทุนนะครับ เริ่มส่งต่อ ตัวนี้มีโน้ตหนึ่งก็จะมีเรื่องของการบริหารภาษีนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น process คร่าวๆนะครับ ในการที่ จะบรรลุซึ่งความสำเร็จทางการเงินนะครับ